นะคะ มาดูพี่ทิวกำลังไล่เก็บงานนะคะ ชุดลำโพงข้างหลังเนาะอันนี้จะเป็นหุ้มบานท้ายใช่ไหมคะพี่ทิว
ใช่อันนี้กำลังประกอบอยู่นะครับ
อ๋อไล่เก็บงานเนาะ
ใช่
อันนี้คันนี้ทำอะไรบ้างคะ
อันนี้ มาดูครับอันนี้ฝาข้าง
เดี๋ยวไปดูด้านหน้าไป
มาดู อันนี้ฝาข้าง รอบคันหุ้มผ้าหลังคา แล้วก็แผง5 บาน อันนี้คือเสาหน้าเอาไปหุ้มอยู่นะครับ
อันนี้นะคะ
อันนี้เหลือรอประกอบเบาะ
จะเป็นงานที่ช่างทิวทำเนาะ
อันนี้เป็นรถตู้วินปากเกร็ดนะ
เราส่งวันนี้เลย เป็นของพี่วินปากเกร็ดโอเค
วินปากเกร็ด ใช่ เย็นนี้เขาจะวิ่งงานเลย
อ๋อเขารับงานไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ร้านเราทำ2 วันนะครับ
โอเครอประกอบเบาะก็เสร็จแล้ว
ใช่รอประกอบเบาะเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะสนใจติดต่อช่างทิวได้นะคะดูงานก่อนงานเนียบๆเลย บอกเบอร์หน่อยช่างทิว
0989066706 ครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ